สวัสดีครับนักเรียน เนาะ มา ครูได้เปลี่ยนเนาะได้เปลี่ยนทำการสอนเนาะปี เทอมนี้จะเรียนเทคโนโลยี เทคโนโลยีก็มันก็เป็นส่วนหนึ่งของคอมพิวเตอร์นั่นแหละเนาะเป็นวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเป็นเทคโนโลยีการคำนวณ นะ ครูไม่ยังไม่แน่ใจเลยว่าพวกเรายังมีทักษะ เนาะทักษะในเรื่องการ การเรียนเรื่องการเขียนโปรแกรมนะวันนี้ครูก็จะมาแนะนำในการเรื่องอการเขียนโปรแกรมเนาะมันมีอยู่ในเทคโนโลยี นะ การเขียนโปรแกรมมันคืออะไรเนาะเดี๋ยวครูจะบอกให้การเขียนโปรแกรมเนี่ยมันก็คือ ลำดับขั้นตอน นะลำดับขั้นตอนเช่น เราจะ แปรงฟันตอนเช้าเราก็ต้องมีลำดับขั้นตอนเนาะก่อนเราแปรงฟันเนาะเราก็ต้องเดินไปที่ห้องน้ำ เนาะ จากนั้นเราก็หยิบ แปรงฟันนะขั้นตอนที่หนึ่งคือหยิบแปรงฟันขั้นตอนที่สองคือ เอาแปรงฟันนั้นอ่ะ ให้อะไรหยิบ ขั้นตอนที่สองคือหยิบ อ่า ยาสีฟันเนาะเอามาป้ายแปรงฟันขั้นตอนที่สามคือ เราต้องอ้าปาก เนาะแล้วก็ขั้นตอนที่สี่คือเราเอาแปรงฟันน่ะเข้าปากแล้วก็แปรงถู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 ไปเรื่อยๆเนาะจนจบกระบวนการอันนี้คือโปรแกรมเนาะโปรแกรมนะแต่เราอ่ะเราอ่ะทำเป็นโปรแกรมอัตโนมัติอยู่แล้วเนาะจะขับมอเตอร์ไซค์ สิ่งแรกคือ ต้องหนึ่งขั้นตอนที่หนึ่งควบ ควบมอเตอร์ไซค์สอง เอาขาตั้งขึ้นสามสตาร์ทรถสี่เข้าเกียร์หนึ่งห้าบิดนี่อันนี้คือขั้นตอนในในในการขับรถอย่างเงี้ยมันเป็นขั้นตอนเหมือนกันโปรแกรมเหมือนกันเนาะ อ่า อย่างครูมีตัวอย่างเนาะอันนี้แนะนำเบื้องต้นก่อนครูมีตัวอย่าง เนาะอ่าดูที่ Angry Bird กับหมู อ่า เนาะ Angry Bird จะไปจะไปไปหาหมู นะ เราต้อง มีขั้นตอนอะไรบ้างนะบล็อกนี้มันหมายความว่าหนึ่งช่องเนาะหนึ่งช่อง เดินข้างหน้าหนึ่งก้าวอ่า นะ อ่ารูปนี้เนาะจะทำให้ Angry Bird ไปหา หมูได้เนาะเราต้องเดินข้างข้างหน้าไปกี่ก้าว หนึ่งก้าว สองก้าวใช่ไหมไปข้างหน้าสองก้าวใช่ไหมอ่าฉะนั้นอ่าคำสั่งตัวนี้ เราก็จะเลือกใส่นะไปข้างหน้า อ่าหนึ่งหนึ่งละ แล้วก็สองนะอันนี้คือสองเก้าอ่าลองดูซิ อ่า อ่า Angry Bird Angry Bird ก็จะไปอยู่สองก้าวเนาะ อันนี้คือเป็นคำสั่งเบื้องต้น อ่า เป็นคำสั่งเบื้องต้น อ่าลองดูคำสั่งอีกเนาะ เผื่ออาจจะมียากอีกนะ วันนี้เราจะมาแนะนำกันเฉยๆก่อนเนาะ เรายังไม่ได้อันนี้ อ่ะ Angry Bird ไปหาหมู เราจะ เราจะ อ่า ช่วย Angry Bird ยังไงบ้างเนาะ ไปกี่ก้าวดีเนาะ อ่าหนึ่งเนาะ Angry Bird ต้องกระโดดไปหนึ่งก้าวสองก้าวสามก้าวใช่ไหมอ่าอ่าแล้วก็ต้องใช้คำสั่งไปข้างหน้าหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งนี้แปลว่าไปหนึ่งก้าวสองครั้งนะแล้วก็ไปสามครั้งอ่าลองสตาร์ทดู หนึ่งสองอ่าฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นคำสั่งเบื้องต้นเนาะสรุปสรุปเนาะสรุปเลยว่าการเขียนโปรแกรมเนี่ยเป็นการใช้คำสั่งเบื้องต้นเนาะเป็นแบบลำดับอ่ะลองดูซิตัวเนี้ยหมูมันมันแอบอยู่ตรงนี้แล้วอ่าหมูมันแอบอยู่ตรงนี้แล้วนะเราจะต้องถ้าเราอันนี้เป็นกล่องระเบิดเนาะ ที เอ็น ที เขาบอกว่าให้ Angry Bird แกะแกะรอยเส้นทางและนำฉันไปหาหมูซื่อบื้อนั่นเนาะหลบหลีกกล่องระเบิดที่มี ที เอ็น ที นะบนกล่องให้ดีไม่งั้นขนปลิวว่อนอ่ะสมมุติเราไม่สนใจ ที เอ็น ที เราเราเราจะลองนะเราจะลองนะอ่ะไปข้างหน้าหนึ่ง สอง สามจะเป็นยังไงอ่ะหนึ่งสองสามอ่ะลองเริ่มสิหนึ่งโอ้ Angry Bird โดนระเบิดนะแปลว่าไม่ถูกต้องเนาะต้องลองใหม่อ่าลองใหม่อ่าอะไรที่มันมันไม่ควรไปข้างหน้าเนาะไปข้างหน้าแค่สองก้าวพอแล้วก็ทำไมหมูมันหลบอยู่ตรงนี้หันซ้ายหรือหันขวาอ่าหันขวาอ่าลองลองดูอีกทีนึงอ่าตั้งค่าใหม่ก่อนอ่าลองดูอีกทีนึงอ่าหนึ่งอ่าอ่าแล้วก็กระโดดไปทางขวาอ่าหันขวามันก็แค่หันเฉยๆใช่ไหมอ่ามันยังไม่กระโดดฉะนั้นเราก็ต้องใส่คำสั่งให้มันก้าวไปข้างหน้าอ่าเนาะอ่าอันนี้คือคำสั่งอ่าหันแล้วกระโดดไปไงอันนี้ก็คือเป็นคำสั่งเบื้องต้นนั่นเองเนาะฉะนั้นวันนี้ครูก็แค่มาอธิบายเรื่องการเขียนโค้ดเบื้องต้นเนาะทำให้ทำเราทำความเข้าใจในเรื่องโค้ดนะแต่ตรงเนี้ยเราจะได้ไปฝึกปฏิบัติที่โรงเรียนนู่นเนาะในห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์นะครูจะสอนเองนะว่า มันมีเกมอะไรให้เยอะแยะเลยที่จะต้องสอนนะถ้าได้ได้เปิดเรียนคิดว่าคงเร็วๆนี้จะได้เปิดเรียนนะก็จะได้ไปเจอ แต่ตอนนี้ครูก็แนะนำตรงนี้ก่อนนะหวังว่า คงเป็นประโยชน์ ให้พวกเรา มีแรงกระตุ้นที่จะเรียนวิชาเทคโนโลยี นะ วิท เทคโนโลยีการคำนวณใช่ไหมวิชาชื่อหลักๆของมันนะเป็นส่วนหนึ่งของวิชาวิทยาศาสตร์นะแบบสนุกสนานไม่ต้องเครียดอะไร นะเอาคลิปนี้ครูก็ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ